Good morning, guys. I see you, mostly of you not sleep well. I don't like morning.
พรุ่งนี้ครับสโมสรเมืองทองจะลงสนามในโปรแกรมฟุตบอล เอฟ เอ คัพ รอบ สามสิบสอง ทีมสุดท้ายนะฮะซึ่งก็จะเป็นการโคจรมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งระหว่างสโมสรสุโขทัย เอฟ ซี กับ MuangthongUnited นะครับเป็นทีม ThaiLeague โคจรมาเจอกันในรอบ สามสิบสอง ทีมสุดท้ายแล้วก็เป็นการเจอกันอีกครั้งหนึ่งในรอบสัปดาห์ของคู่นี้นะฮะสถานที่เดิมเลยนะครับสนามทะเลหลวงสเตเดียมจังหวัดสุโขทัยนะครับก่อนหน้านี้เจอกันในฟุตบอลลีกคราวนี้อีกเจ็ดวันมาเจอกันในฟุตบอลถ้วยเป็นฟุตบอลน็อกเอาท์นะฮะซึ่งทั้งคู่นะครับเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาก็เป็นเมืองทองยูไนเต็ดที่บุกมาเอาชนะไปได้สองประตูต่อหนึ่งก็เป็นอีกหนึ่งเกมที่ยากพอสมควรในวันนั้นเลยนะฮะเช่นเดียวกันกับทีมสุโขทัยเองนะครับในโปรแกรมฟุตบอล ThaiLeague พวกเขาก็ต้องบุกไปเยือนทีมโปลิเทโรแล้วก็สามารถเอาชนะมาได้สามประตูต่อสองนะครับกำลังใจมาเต็มอย่างแน่นอนเลยนะครับสำหรับทีมเจ้าถิ่นอย่างสุโขทัย เอฟ ซี นะฮะซึ่งการเจอกันอีกครั้งหนึ่งแท็กติกวิธีการต่างๆมันจะเปลี่ยนไปแล้วครับแล้วก็ต่างคนต่างรู้วิธีการเล่นของแต่ละคนของแต่ละผู้เล่นกันอยู่แล้วนะครับก็อย่างที่บอกไปว่าจะเป็นเกมหนึ่งที่ยากขึ้นกว่าเดิมกว่าสัปดาห์ที่ผ่านมาอย่างแน่นอนแล้วครับ วันพรุ่งนี้นะฮะจะมาวัดกันในเรื่องของสภาพความฟิต สภาพอาการล้าของนักเตะแต่ละคนรวมไปถึงการ rotation นักเตะของทั้งสองสโมสรแล้วครับเพราะว่านอกจากบอลถ้วยกลางสัปดาห์แล้วนั้นสุดสัปดาห์ยังเป็นนัดสุดท้ายของฟุตบอล ThaiLeague ด้วยซึ่งทั้งสองสโมสรก็มีเป้าหมายที่จะคว้าสามคะแนนให้ได้เพื่อรักษาอันดับที่ดีในตารางฟุตบอล ThaiLeague เอาไว้ให้ได้ด้วยเช่นกันนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเกมวันพรุ่งนี้ก็จะเป็นเกมหนึ่งที่ ความฟิตการ rotation นักเตะจำเป็นมากๆสำหรับฟุตบอลกลางสัปดาห์นะฮะ เมืองทองเองนะครับก็ต้องเช็คอาการบาดเจ็บของวิลเลียมพอฟนะครับ รวมไปถึงบอสเชียพลซับมานะฮะที่มีอาการบาดเจ็บจากเกมที่เราเสมอกับราชบุรีไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะฮะแล้วก็รอเช็คอาการบาดเจ็บของทิสตองโดด้วยหลังจากที่เจ็บไปก่อนหน้านี้ในเกมที่เราเสมอกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนั่นเองล่ะครับก็ต้องมาดูว่าโค้ชอุทัยบุญเหมาะโค้ชมิลอสจะมีการปรับเปลี่ยนวิธีการอย่างไรบ้างนะครับในเกมที่เราจะบุกเยือนสุโขทัยในวันพรุ่งนี้นั่นเองแฟนคลับสโมสรเมืองทองของเราท่านไหนสะดวกนะฮะเรียนเชิญมาให้กำลังใจกันด้วยนะครับเป็นฟุตบอลกลางสัปดาห์แล้วก็ฟุตบอล ThaiLeague ของเราเนี่ยจะเตะสองนัดนะฮะหลังจากนี้จะเป็นฟุตบอลทีมชาติแล้วนะครับเพราะฉะนั้นแล้วตักตวงความสุขกับการเชียร์ทีมโปรดของตัวเองให้ได้มากที่สุดนะครับจะเหลือแค่สองนัดเป็นฟุตบอลถ้วยกลางสัปดาห์นี่แหละครับแล้วก็เดี๋ยวจะเป็นโปรแกรมฟุตบอลลีกอีกหนึ่งนัดก่อนที่จะว่างเว้นให้กับทัวร์นาเมนต์ทีมชาตินะครับเจอกันได้นะครับสำหรับแฟนคลับสโมสรเมืองทองของเราณสนามทะเลหลวงสเตเดียมช่วงเวลา สิบแปดนาฬิกาตรงกับฟุตบอล เอฟ เอ คัพรอบ สามสิบสอง ทีมสุดท้ายนะครับก็หวังว่าค่ำคืนนี้ขุนพลกิเลนผยองของเราจะพักผ่อนกันอย่างเต็มที่นะครับวันพรุ่งนี้มีหนึ่งร้อยวิ่งใส่ หนึ่งร้อยสิบเปอร์เซ็นต์ ใช้สมาธิใช้ความมุ่งมั่น หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพื่อคว้าผลการแข่งขันที่ดีกลับออกมาจากทะเลหลวงสเตเดียมให้ได้อีกครั้งหนึ่งนั่นเองล่ะครับ